สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ทุ่งดอกไม้คอสมอส
นี่นะคะ พอเราเดินมาใกล้ๆเราก็จะเห็นกังหันลมแสนสุดแสนจะใหญ่ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปแวะปั๊มนะคะ ซื้ออเมซอนก่อนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ห้าม หัว
เรา
เราะนะคะ
ได้ก็ได้
ยืนได้แต่ห้ามแบบมีเสียงหัวเราะ ถ้าใครมีเสียงหัวเราะแสดงว่าต้องโดน ต้องโดนทำโทษโดยการตีนะคะ เราจะตัดภาพไปตอนถึงเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นห้องน้ำตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้ตรวจเช็คอุณหภูมิน่าจะแถวๆตรงนู้นนะคะ ค่ะมันก็เป็นเอ่อมีค่าจอดรถนะคะ ตรงนี้ยี่สิบบาท ค่ารถขึ้นไปยี่สิบบาท มีให้เช็คอุณหภูมินะคะ มีค่าบริการยี่สิบนะคะ เราจะได้ขี่รถแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไปนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขึ้นไปข้างบนน่าจะมีสวนดอกไม้อยู่นะคะ เรากำลังขึ้นรถไปขึ้นข้างบนกันนะคะ สวัสดีค่ะ เรากำลังขึ้นไปไหนคะคุณยาย
<laughs> ยาย ยายจะไป ไปที่เที่ยว
ใช่
อืม
นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็วิวข้างหลังก็จะเป็นดอกไม้นะคะ
ทุ่งคอสมอส
ทุ่งคอสมอสนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้จะดอกเยอะกว่าใช่ไหมคะ ด้านนั้นเหมือนจะเพิ่งปลูกมั้งยังไม่เยอะนะคะ แต่ด้านนี้จะเยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะ ไปโชว์มาถ่ายรูป ไปโชว์มา
แช่ แย่ แย่เออ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คือมันก็จะมีดอกไม้อย่างนี้ใช่ไหมคะสองข้างทาง
คล้ายๆโขดหินโขด
ใช่ มันมีจะมีดอกไม้สองข้างทางใช่ไหมคะยาย แล้วทีนี้มันก็มองไปด้านบนก็จะเป็นเขา อันนี้ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นเลย ใช่หรอ
ยอยอ
ต้นย่อ ต้นน้อย อ๋อ มันมีดอกไม้หลายอย่าง อันนี้เป็นดอกคอสมอสมั้งนะ แล้วก็
ดาวกระจาย
อันนี้ต้น อะไรก็ไม่รู้นะคะ สีแดง
นี่หงอนไก่ดิ
ไหน หงอนไก่นะคะ ยายบอก นี่
ก้อนหินนั่นเด็
นี่นะคะ พอเราเดินมาใกล้ๆเราก็จะเห็นกังหันลมแสนสุดแสนจะใหญ่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นตรงนั้นก็เป็นวิวเขานะคะ มันก็ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปตรงสะพานกันนะคะ มันจะมีสะพานให้ถ่ายด้วยนะคะ คือก็คือตรงนั้น นี่ เป็นสะพานให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ มองไปน่าจะเห็นเป็นวิวเขา ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะคุณบ๊ายบายนะคะ ไป
บายบาย อันนี้รถอย่างนี้ ให้คุณยายแก้วนะคะ คุณยายแก้วนำเที่ยวค่ะ แม่อ่านไปประจำ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะกลับนะคะ เขาก็จะมีสถานที่ให้มาแวะซื้อของฝาก หรือว่าพวกของกินอะไรอย่างงี้นะคะ
สรุปคือเราไม่ได้ทำคอนเทนต์อันนั้นนะคะ อะไรนะหัวเราะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่นำกันนะคะ เดี๋ยวอะไรเลย
บ๊ายบาย